เช็คความพร้อมเจ้า L หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ ดูระบบไฟกันหน่อย ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟท้ายติดทั้งสองดวงนะครับไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายโอเค อ่ะสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย หางยกปกตินะครับ หางยกปกติครับ ด้านหน้าด้านหน้าขึ้นปกติครับ อ่าลอง พี ที โอ หน่อยครับ พี ที โอ ใช้งานปกตินะครับ อ่าลองวิ่งดูหน่อยครับ ทดสอบสองเพลาหน่อยครับ เดี๋ยวลองสองเพลาเนี่ยลองสองเพลาเนี่ย สองเพลาใช้งานปกตินะครับ เบรกปกตินะครับ เกียร์ปกตินะครับ ใส่ลองดับเครื่องเบิ้ง ปั๊มปกตินะครับหางไม่ตกนะครับด้านหน้าไม่ตกนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ